จินตนาการถึงโลกที่คุณถือโทรศัพท์มือถืออยู่ในมือ สลับหน้าจอรายงานตัวเลขแบบเรียลไทม์ หรือรถยนต์ไฟฟ้าที่เงียบสงบแล่นผ่านถนนเบาๆ เทคโนโลยีทั้งหมดนี้ดูทันสมัย และไม่อาจขาดได้ แต่คุณเคยถามตัวเองไหมว่า เบื้องหลังทั้งหมดนี้มีวัสดุอะไรที่ซ่อนอยู่ วัสดุที่ไม่เห็นด้วยตา บางทีชื่อฟังดูไม่คุ้นหู แต่กลับเป็นหัวใจของหลายสิ่งในชีวิตประจำวันของเรา สิ่งนั้นคือแร่แรร์เอิร์ธหรือ Rare Earth Elements ในสารคดีโลกนี้เราจะเดินทางไปตั้งแต่ใต้พื้นโลก ไล่ตั้งแต่แหล่งแร่ ไปสู่โลกของการแปรรูป ไปจนถึงความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อม และภูมิรัฐศาสตร์ของโลกใบนี้ พร้อมภาพประกอบเพื่อให้คุณรับชมได้ทั้งเนื้อหาและภาพในใจ อะไรคือแร่แรร์เอิร์ธ แร่แรร์เอิร์ธหรือ Rare Earth Elements คือกลุ่มของธาตุโลหะ สิบเจ็ด ชนิด รวมธาตุ สิบห้า ชนิดของตระกูลแลนทาไนด์บวกกับสแกนเดียมและอิตเซียม ถึงแม้ชื่อจะบอกว่า rare แต่จริงๆแล้ว REEs พบได้ค่อนข้างในเปลือกโลก อย่างเช่น เซเรียมอยู่ที่ หกสิบ พี พี เอ็ม ส่วนล้าน ซึ่งมากกว่าหลายโลหะที่เราคิดว่าไม่หายากซะอีก แต่สิ่งที่ทำให้มันพิเศษก็คือ แม้จะมีอยู่มาก แต่กระจายตัว อยู่ในรูปแบบที่ขุดหรือแยกได้ยาก คือไม่ได้อยู่รวมตัวกันในแหล่งแร่เข้มข้นเหมือนทองแดงหรือเหล็ก และความสามารถพิเศษของ REEs คือ คุณสมบัติทางแม่เหล็ก แม่เหล็กไฟฟ้า แสง เช่นเปล่งแสงลูมิเนสเซนต์ที่โลหะทั่วไปไม่มีหรือมีแต่ไม่ดีพอ ซึ่งทำให้มันถูกใช้ในเทคโนโลยีระดับสูงมากมาย แหล่งกำเนิดและการขุดเจาะ REEs ถูกพบในแหล่งแร่หลายประเภทเช่น แร่เบสเนซิต มอนไซต์ โลเพอไรต์ และแร่แบบแลเทริติก เคลย์ในพื้นที่เขตร้อน ตัวอย่างที่รู้จักกันดีคือแหล่งไบอัน โอ บี โอ ในจีนที่มีการขุดแร่ REEs ขนาดใหญ่ นับเป็นหนึ่งในแหล่งที่สำคัญของโลก การขุดไม่ใช่แค่การเจาะหาหินแล้ว ได้โลหะเลย เพราะ REEs มักอยู่ผสมกับธาตุอื่นยากต่อการแยก และบางครั้งมีธาตุกัมมันตรังสีแฝงอยู่เช่น โทเรียม หรือยูเรเนียม ซึ่งทำให้มีความซับซ้อนด้านสิ่งแวดล้อม และความปลอดภัยมากขึ้น กระบวนการขุดบวกแปรรูป สร้างของเสียมากมาย เช่นสารละลาย กากแร่ หรือสารกัมมันตรังสีที่ต้องจัดการอย่างระมัดระวัง จากหินสู่โลหะ กระบวนการแปรรูป เมื่อได้แร่ออกมาแล้ว จะต้องผ่านกระบวนการแยกแร่สารประกอบโลหะเฉพาะเช่น นีโอดิเมียม ดิสโพรเซียม และอื่นๆ ซึ่งมีคุณสมบัติพิเศษในตัวเอง กระบวนการแยกนี้ใช้เทคนิคอย่าง Ion Exchange Liquid Liquid Extraction หรือ Crystallization ซึ่งซับซ้อนและมีต้นทุนสูงมากเมื่อเทียบกับโลหะธรรมดา หลังแยกได้แล้ว โลหะบางชนิดก็ถูกนำไปผลิตในรูปแม่เหล็กถาวร หลอด แอล อี ดี ขนาดเล็ก ตัวกรองอิเล็กทรอนิกส์ หรือวัสดุที่ต้องการคุณสมบัติแม่เหล็ก แม่เหล็กไฟฟ้าแรงสูง ด้วยเหตุนี้แม้จะมีแหล่งแร่หลายแห่ง แต่ส่วนกลางของห่วงโซ่คุณค่า Value Chain เช่น การแปรรูปขั้นสูงยังถูกควบคุมโดยไม่กี่ประเทศ จึงมีความเสี่ยงด้านอุปทานสูง ทำไมแร่แรร์เอิร์ธถึงสำคัญต่อโลก REEs มีบทบาทสำคัญในเทคโนโลยีทันสมัยอย่างเช่น รถยนต์ไฟฟ้า Electric Vehicles หรือ อี วี มอเตอร์ที่ใช้แม่เหล็ก เอ็น ดี ดี วาย ต้องการ REEs จำนวนมาก กังหันลม Wind Turbine แม่เหล็กประสิทธิภาพสูงใช้ REEs ช่วยให้ขนาดเล็กลงแต่แรงบิดสูงขึ้น โครงสร้างอิเล็กทรอนิกส์และ แอล อี ดี เช่น หลอดไฟประหยัดพลังงาน จอแสดงผล แว่นตาเลนส์พิเศษ ใช้ E U T V C E เป็นตัวเปลี่ยนแสง นอกจากนี้ยังก้าวเข้าสู่ด้านยุทธศาสตร์เช่น อาวุธ ระบบเรดาร์ และเทคโนโลยีทางทหาร เนื่องจากคุณสมบัติของแม่เหล็ก พลังงานความเร็วสูง ซึ่งทำให้ REEs เป็นวัตถุดิบยุคศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด ที่ชาติมหาอำนาจให้ความสนใจอย่างยิ่ง ภาษาให้ง่าย ถ้าลองนึกว่าน้ำมันคือวัตถุดิบยุคก่อน REEs ก็คือน้ำมันของเทคโนโลยียุคใหม่ ก็ไม่ผิดนัก ด้วยเหตุนี้ ความมั่นคงด้านอุปทาน Supply Security ของ REEs จึงกลายเป็นประเด็นระดับโลก ภูมิรัฐศาสตร์และตลาดโลก โลกตอนนี้มีความพึ่งพา REEs สูงมาก แต่การผลิตและการแปรรูปกลับกระจุกตัวอยู่บางประเทศ โดยเฉพาะในไชน่าที่ควบคุมทั้งเหมือง และโรงงานแปรรูปในหลายส่วนของห่วงโซ่คุณค่า เช่นเดียวกับที่มีข่าว จีนได้ใช้การควบคุมส่งออกหรือการจำกัดโควต้า REEs เป็นเครื่องมือทางการค้ากับต่างประเทศ ซึ่งกลายเป็นประเด็นทางภูมิรัฐศาสตร์ เช่นสหรัฐ ยุโรป และอื่น ๆ ที่พยายามลดการพึ่งพิงจีน ประเทศผู้ผลิตอื่น เริ่มให้ความสนใจมากขึ้น เช่นออสเตรเลีย บราซิล อินเดีย และสหรัฐ เพื่อสร้างห่วงโซ่อุปทาน Supply Chain ที่หลากหลายขึ้น ผลกระทบ หากมีการจำกัดส่งออกหรือค่าใช้จ่ายเพิ่มขึ้น อุตสาหกรรมที่พึ่งพา REEs อาจได้รับผลกระทบอย่างหนัก ทั้งในด้านต้นทุนเทคโนโลยีและเวลา ความท้าทายด้านสิ่งแวดล้อมและสังคม การขุดและแปรรูป REEs มีปัญหาสิ่งแวดล้อมสูง ของเสียมากมาย รวมถึงสารละลาย เคมี กากแร่ กัมมันตรังสีในบางกรณี ซึ่งถ้าไม่มีการจัดการที่ดีอาจส่งผลต่อดิน น้ำ และสุขภาพของประชาชน ยกตัวอย่าง แหล่ง Iron Absorption Clay ในภาคใต้ของจีน ซึ่งเน้นขุด REEs หนัก มีผลกระทบต่อพื้นที่รอบข้างอย่างชัดเจน อีกด้านหนึ่งคือ การรีไซเคิล แม้ว่า REEs จะถูกใช้ในผลิตภัณฑ์มากมาย แต่เปอร์เซ็นต์ที่ถูกรีไซเคิลกลับมีน้อยมากเพียง หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เพราะขั้นตอนแยกยากและต้นทุนสูง ดังนั้น โลกจึงเผชิญกับคำถาม หากใช้ REEs อย่างหนักไปโดยไม่คิดถึงการจัดการของเสีย และรีไซเคิล ผลกระทบระยะยาวอาจมีมากกว่าประโยชน์ โอกาสในอนาคต ทางเลือกและการเปลี่ยนผ่าน ด้วยความต้องการ REEs ที่คาดว่าจะเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็ว จากเทคโนโลยีสะอาด Clean Tech เช่น อี วี กังหันลม แบตเตอรี่จึงเกิดโอกาสใหม่ในการขุดค้นรีไซเคิลและพัฒนาแหล่งใหม่ ตัวอย่างเช่น การค้นพบแหล่งตะกอนโคลนใต้ทะเล Deep Sea Mud ที่อาจมี REEs มากในแปซิฟิกซึ่งกำลังอยู่ระหว่างการศึกษา นอกจากนี้ ประเทศและบริษัทหลายแห่งกำลังลงทุนสร้างห่วงโซ่อุปทาน REEs ที่ไม่พึ่งจีน เพื่อลดความเสี่ยง และเพิ่มความยั่งยืนทางเศรษฐกิจและสิ่งแวดล้อม ประเด็นที่สำคัญคือ หากโลกสามารถพัฒนาเทคโนโลยีรีไซเคิล REEs ได้อย่างแพร่หลาย ลดการขุดใหม่ และพัฒนาแหล่งจากเศษวัสดุได้ ก็อาจลดผลกระทบด้านสิ่งแวดล้อม และภูมิรัฐศาสตร์ได้มากขึ้น แร่ แรร์เอิร์ธ ไม่ใช่แค่โลหะอีกชนิดหนึ่ง แต่มันคือหนึ่งในกุญแจสำคัญของโลกยุคดิจิทัล และยุคเทคโนโลยีสะอาด ตั้งแต่มือถือ รถยนต์ไฟฟ้า ไปจนถึงอาวุธ ยุทโธปกรณ์และพลังงานหมุนเวียน อย่างไรก็ตามความสำคัญนี้มาพร้อม ความเสี่ยง ทั้งด้านสิ่งแวดล้อม สังคม และภูมิรัฐศาสตร์ ตั้งแต่การขุดที่มีผลกระทบไปจนถึงการพึ่งพาห่วงโซ่อุปทานของประเทศบางประเทศ สำหรับอนาคต โลกมีโอกาสที่จะหันมาใช้รีไซเคิลพัฒนาแหล่งใหม่ กระจายการผลิต และสร้างห่วงโซ่คุณค่าที่ยั่งยืนขึ้น ถ้าหากมีการลงทุนและนโยบายที่ดี ข้อคิดสำหรับผู้ชม เมื่อครั้งหน้าเวลาคุณใช้โทรศัพท์ หรือขึ้นรถไฟฟ้า หรือเปิดใช้งานอุปกรณ์อัจฉริยะ ลองคิดกลับไปว่า ข้างใน มีแร่ที่ถูกขุดมาอย่างซับซ้อน มีเครือข่ายโลก และมีโลกทางสิ่งแวดล้อม รอการตัดสินใจของเราอยู่ ถ้าท่านชอบเรื่องเล่าสาระดีๆ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะครับ